ยอดสวยมากเลย ซื้อมาจากร้านผักในซอยนี่ให้ดูยอด อืม สวยมาก เครื่องแกงผักกาดนะคะก็จะมีแค่พริกกับกระเทียม แล้วก็มะแขวน แล้วก็กะปิ มีหลายคนถามว่าถ้าแกงไม่ใส่มะแขวนได้ไหมก็ได้นะคะ มะแขวนมะแขวนเอาไปไว้ไหนเนาะ โอเคเจอละเอาไปใส่ขวดไว้ค่ะปกติเอาใส่ถุง รสชาติก็จะแบบมีความเผ็ดชาลิ้นอ่ะ โอ้ย มันก็บดๆไป ไม่รู้ว่าใส่เยอะไปหรือเปล่า อ่าแค่นี้น่าจะได้ ตอนคั่วใส่ตะไคร้ลงไปด้วย เอาไปคั่วเลยค่ะ ไปคั่วให้มันหอมๆก่อนแล้วค่อยใส่น้ำลงไปแห้งแล้วนะคะทุกคน เติมน้ำแล้วก็ต้มต่อไปได้เลยนะคะ หมูได้ที่แล้วนะคะ ผักกาดเป็นผักที่เอามาแกงอร่อยมาก เพราะบ้านเจ๊ก้าเขาจะเขาจะไม่เรียกแกงผักกาดนะเขาจะบอกว่าต้มผักกาดนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยไปลองทำกันดูนะคะ